เอา
เห็นถอดเสื้อมันออก โอ้น่าสงสารดูข้างในมันดิมันดิ้นได้ยังไง มันดิ้นได้ยังไงขอดูซิ มีเครื่องกลยังไง ให้พ่อดูก่อนชี้ ไม่ดิ้นแล้ว
เอฟก็เป็น
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง พ่อชอบให้ ดูข้างในมันดิ้นมีอะไรบ้าง
มีตัว
มอเตอร์หมาน้อยในเสื้อมันอยู่ไหน
ขอเอาเลย
อย่าเพิ่งแกะ
เพื่อนมันอยู่นี่
ไหน โอ้น่าสงสาร
ยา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 
นี่เครื่องในมัน โอ้น่าสงสาร เครื่องยนต์ ซ่อมเครื่องยนต์หมาน้อย โอ้สวย
ถ้าอยากเอาใส่อ่ะ ให้มันเดินใส่ก่อน มันกัดได้ มันกัดได้ฮะ มันกัดได้
ปล่อยมันวิ่งดิ ไม่ใช่ให้มันวิ่งก่อน <laughs> โอ้หมาหน่อยเสือหมาหน่อยใส่มั้ยเสือหมาหน่อย นี่เสื้อมัน
เอาใส่เลย
อันนี้กระดูกมัน
ดูกมันตายแล้วเป็นผี
ทีหมาน้อย
เฮ้ยกระดูกกระดูก
ตายแล้ว ตามมันไป
ปลาดุกปลาดุก กระดูก กระดูกหนู
สนุกกว่าใช่ไหม นี่สนุกกว่า ปล่อยวิ่งมาสิปล่อยน้องวิ่งมาสิเป็นยังไง วิ่งมาสิทำไมถอยหลังอ่ะ
ถ้ามันถอยหลัง ก็มันอยากเล่นฝน ก็มันอยากเล่นฝนสิ
<laughs> ไปเลย ไปเลยมาน้อย เครื่องยนต์มาน้อย อุ้ยอะไรมิตีลี มาแล้วไปหาคนน้อยแล้ว
เอา คันตาคอย
โอ้คัตตาคอย็
เจ บ
มาถึงฉัน ออกยัง
มันนักก็ระเบิดฮะ อยู่อัพไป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  ไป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  เอฟ
ซ่อมได้ทุกอย่าง เครื่องยนต์เล็กก็ซ่อมได้อันนี้เครื่องยนต์เล็กหรือเปล่าเนี่ยครับดูซิ โอ้วิ่งงี้เองเหรอ
เบ
เขาทำงานอย่างนี้
เบ เว้ยเด้
หมาน้อย โอ้เฟืองมันขัดตัวนี่เองมันสกปรก
ตาย ตายเป็นกระปู ปาตีลูกตั้งไหน เอ้ย ประตูก็ไม่ มันมาสิ พวก จังไรหัว แล้วจังขาได้หนึ่งหัว
ไม่
ขาคือมันรู้เรื่องแท้เลยหัว หือ น้องจุ๊บ
น้องทำไมไม่วิ่งเลยลูก
โอ้อยากให้เสียหายเป็นกระดูก ปิดก่อน
ก็ปิดเบ็ดก่อนสิ
น้องตาย